อย่าลืมกดติดตาม และกด กระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ ในคลิปนี้ก็กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีกุมภ์ประจำเดือนตุลาคม 2564 กันค่ะ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างในเดือนนี้นะคะ ก่อนอื่นแม่หมอก็ต้องบอกว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่นะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าอยากดูแบบตรงแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนบุคคลแบบมีค่าครูค่ะ ที่ LINE แอด ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ ชาวราศีกุมภ์นะคะ เขาบอกว่าเดือนนี้เนี่ยมีในเรื่องของการเดินทางเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะเป็นไปได้เดือนนี้ไพ่งานขึ้นมาใบแรกนะคะ บางคนมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง บางคนมีเกณฑ์โยกย้าย ถ้าบางคนไม่โยกย้ายเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางบ่อย พบปะลูกค้าไม่อยู่นิ่ง ไม่อยู่กับที่ชีพจรลงเท้านะคะ ไปไหนทำอะไรเนี่ยมักจะเดินทางเยอะแยะทั้งหมดเลยนะคะพอมาตำแหน่งหน้าที่การงานเองโอ้โหไพ่โหดเลยนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานนะคะ บางคนมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานถูกปลดนะคะ ถูกย้ายออกหรือว่า ใครที่กำลังอยู่ในช่วงหางานเนี่ยตอนเนี้ยถ้ามาดูคลิปนี้นะคะ แสดงว่าเรามีบุญสัมพันธ์นะคะ ที่เราจะได้รู้ตัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา อาจจะต้องวางแผนหางานสำรองไว้ต่างๆนะคะ เพราะมันมีเกณฑ์มีเรื่องของปัญหาในหน้าที่การงานนะคะ เป็นไปได้นอกจากจะถูกปลดถูกบีบแล้วนะคะ อาจจะต้องระวังอุบัติเหตุในที่ทำงานนะคะ เช่นของสูงตกใส่นะคะ ของสูงตกใส่ หรือมีเหตุฉุกเฉินเกี่ยวกับระบบไฟในที่ทำงานซึ่งเกี่ยวพันกับตัวเราด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องระวังนะคะ และก็ ถ้าใครอยู่ในวงจรของการซ่อมแซมแก้ไขอยู่แล้ว อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรจะได้รับข่าวดี อาจจะมีลูกค้าเบาบางลงนะคะ หรืองานที่เป็นงานเกี่ยวกับรักษาก็จะดีนะคะ ขายสินค้าเกี่ยวกับการรักษานะคะ งานเกี่ยวกับสุขภาพถือว่าค่อนข้างดีนะคะ ในเดือนนี้นะชาวราศีกุมภ์นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินเนี่ยเป็นไพ่5ดาบนะคะ ใช้เงินตามอำเภอใจนะคะ มีน้อยแต่ใช้มาก มีมากใช้มากอีกเช่นเดียวกันนะคะ เป็นคนที่ใช้จ่ายอะไรทำตามอำเภอใจ อันเนี้ยเราจะต้องคิดให้ดีว่าสิ่งที่เราจ่ายออกไปนั้นเป็นประโยชน์กลับมาจริงหรือไม่ หรือเราใช้จ่ายแค่เพื่อความต้องการเท่านั้นนะคะ ต้องคิดว่าเราได้ประโยชน์อะไรกลับมาในการใช้จ่าย เพราะว่าดูแล้วไม่สนใจใครใครเบรกใครอะไรก็ไม่ฟังขอให้ได้มา ขอให้มีเงินใช้มีเงินเปย์เป็นอันพอนะคะ ส่วนต่อมานะคะในเรื่องของ เงินงานความรักนะคะความรักนะคะโอ้โหก็ไพ่ดาบมาอีกแล้วทั้งดาบทั้ง Tower เลยนะชาวราศีกุมภ์นะคะ ความรักถ้าคนโสดนะคะระยะนี้ยังไม่มีใครเข้ามาอย่าเพิ่งเปิดใจให้ใครด้วยระวังจะโดนหลอกโดนเทมีปัญหาสุขภาพจิตเกี่ยวกับความรักเข้ามานะคะบางคนยัง move on ไม่ได้ยังตัดใจไม่ได้ยังอยู่กับที่ที่เดิมนะคะทางที่ดีถ้าไพ่เก้าดาบขึ้นอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องหากิจกรรมใหม่นะคะดูหนังฟังเพลงสวดมนต์ทำสมาธิปลูกต้นไม้นะคะทำอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องนึกถึงเรื่องราวเดิมๆนะคะจะได้ไม่เครียดนะคะส่วนเรื่องคนที่มีแฟนแล้วระยะนี้อาจจะต้องระวังปัญหาไม่เข้าใจกันนะคะมีความหึงหวงก็ได้ความคิดมากคิดวิตกกังวลนะคะ เขาเรียกว่าบางทีเราอยู่กับตัวเองมากไปอยู่กับเรื่องความรักมากไปเนี่ยมันจะคิดฟุ้งซ่านแล้วมันจะไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นเอาเวลาไปใส่ใจไปทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างก็จะดีนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพก็ถือว่าแข็งแรงดีนะคะสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีอะไรน่าห่วงยกเว้นระวังแค่ปัญหาทางความคิดของตัวเองในเรื่องมุมมองความรักเท่านั้นนะคะนี่ก็เป็นดวงของชาวราศีกุมภ์ในเดือนตุลาคมนี้นะคะตรงไม่ตรงอย่างไรก็คอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะคะอยากให้แม่หมอทำคลิปอะไรคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดติดตามแม่หมอในช่อง TikTok ด้วยนะคะ คนที่ดูดวงคือคนรอบคอบนะคะเพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ